ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ เราเห็นว่า เอ็ม เค ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดสุกี้ยักษ์ที่หลับมานาน ได้เปลี่ยนแนวทางครั้งสำคัญกระโดดเข้ามาทำบุฟเฟ่ในราคาที่ไม่มีใครคาดคิดแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกตรงๆ ว่าเราไม่คิดว่าจะได้เห็น เอ็ม เค ทำแบบนี้ครับ และการกระโดดเข้ามาครั้งนี้ของ เอ็ม เค ทำให้หลายแบรนด์ในตลาดก็ต้องขยับตาม คำถามคือเรื่องนี้เกิดเพราะ เอ็ม เค ต้องการจะทำเองหรือว่าเพราะกระแสกดดันของตลาด แล้วทำไมสนามนี้มันถึงเดือดขึ้นมาได้แบบไม่ทันตั้งตัว ข้อแรกนะครับ ตลาดมันยังโตได้อีก แต่โตไม่เหมือนเดิม ข้อมูลจากกสิกรรีเสิร์ชนะครับ เขาบอกว่าในช่วงปี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นี้นะครับ ตลาดอาหารและเครื่องดื่ม รวมกันทั้งอุตสาหกรรมยังคงเติบโตอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แม้มันจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ในตลาดที่มีมูลค่าสูงถึง หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท การโตนิดเดียวก็หมายถึงเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในกลุ่มย่อยกลุ่ม Full Service Restaurant ที่เป็นร้านแบบบริการเต็มรูปแบบ ซึ่งบุฟเฟ่ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ตลาดนี้มีมูลค่าประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียว เติบโตเฉลี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ที่น่าสนใจก็คือข้อมูลจาก แอล เอช Bank บอกว่าตลาดชาบูสุกี้มีมูลค่าประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทกันเลยครับ ดูจากผลงานของผู้เล่นก็จะเห็นได้ชัด ตี๋น้อยรายได้แตะ เจ็ดพัน ล้านบาท สุกี้ลักกี้สุกี้เปิดมาแค่ สาม ปี แต่ยอดทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทเรียบร้อย เอ็ม เค เจ้าใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์หลับเจ้าเดิม เอ็ม เค รายได้จาก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน กำไรก็ลดลงจาก หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ลดลงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้ว่าทำไม เอ็ม เค ถึงตัดสินใจกระโดดเข้ามาเล่นในตลาดบุฟเฟ่กับเขาด้วย หรือเพราะตี๋น้อยกำลังมาหายใจลดต้นคอจน เอ็ม เค ขนลุกซู่ ข้อที่สองครับ แล้วทำไมหลายเจ้าต้องลดราคาตามกันอีก เพราะอาหาร เพราะร้านอาหารตอนนี้ไม่ได้แข่งกันเองแล้วครับ แต่ต้องแข่งกับสภาพเศรษฐกิจด้วย กำลังซื้อของคนไทยตอนนี้ลดลงจริงๆนะครับ เฉลี่ยทั้งปีอยู่แค่ สองแสนหกหมื่น กว่าบาทต่อคน ต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้พอสมควร จี ดี พี ของประเทศเราก็ปรับลดลงจากที่คาดว่า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สิ่งนี้บอกเราว่าคนทำงานตอนนี้รายได้มันไม่เพิ่ม โบนัสมันไม่ออก บางคนถึงขั้นตกงาน รายได้เฉลี่ยต่อหัวก็ลดลงอย่างชัดเจน ต้นทุนร้านอาหารก็สูงขึ้น ค่าเช่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วัตถุดิบแพงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงขั้นต่ำก็ขยับเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมบุฟเฟ่จึงกลายเป็นทางรอด เพราะมันช่วยล็อกรายได้ต่อหัว ไม่มีใครเข้ามากินแค่ หนึ่งร้อย แล้วเดินออกไปครับ เทรนด์ความคุ้มค่ากำลังมา ใครก็อยากจะสร้างความคุ้มค่าให้เป็นภาพลักษณ์ของตนเอง ถึงจะรวยแค่ไหนก็เถอะ มันดูเหมือนกับเป็นคนที่ฉลาด เอ็ม เค เติบโตมาจากร้านเล็กๆ สู่หม้อเดือดหลักหมื่นล้าน ร้านอื่นจะรอดก็ต้องดูเป็นตัวอย่าง เอ็ม เค ไม่ใช่แค่สุกี้ แต่คือมหากาพย์ธุรกิจระดับตำนาน ที่คนเปิดร้านอาหารต้องศึกษา สุกี้ก็แค่หม้อเดือด น้ำจิ้มก็มีแค่ถ้วยเดียว แต่ดันทำรายได้หลักหมื่นล้าน แล้วร้านเล็กๆ ที่เปิดอยู่ข้างๆ ทำไมถึงเจ๊ง วันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่า เอ็ม เค รอดได้ยังไง และทำไมร้านดีๆที่อยู่ข้างๆ กลับตายเรียบ <sighs> ผมลุงศักดิ์จะเอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟังกันจนจบแล้วจะรู้ว่าการเปิดร้านในห้างมันไม่ได้มีแค่ของอร่อย แต่มันมีกับดักมหาโหดที่พร้อมจะฆ่าคุณด้วยระบบตี๋น้อย วี เอส เอ็ม เค ของดีที่ชนกันเป๊ะใครอยู่ใครตาย ปีเดียวกันร้านสุกี้เปิดคู่กันสองเจ้าในห้างตี๋น้อยเปิดด้วยความหวัง เอ็ม เค เปิดด้วยระบบตี๋น้อยเสิร์ฟเร็วกว่า ราคาถูกกว่า น้ำซุปหอมกว่า เอ็ม เค แพงกว่า รอนานกว่าน้ำจิ้มเป๊ะเดิมยันปีหน้า แล้วใครจะอยู่ <laughs> ตี๋น้อยอาจเจ๊งในปีที่สอง อันนั้นคืออดีตที่ เอ็ม เค เคยคิดไว้ เพราะว่าตี๋น้อยอาจจะไม่เข้าใจว่าธุรกิจร้านอาหารในห้างไม่ใช่สงครามของรสชาติ แต่มันคือศึกของมาตรฐานที่ต้องทำซ้ำได้ เอ็ม เค ไม่ได้ชนะด้วยรสชาติ แต่ชนะด้วยความมั่นใจของลูกค้า ร้านที่ตายเพราะไม่คิดให้ลึกซึ้ง เคยเห็นร้านอาหารอร่อยที่สุดในซอย เปิดในห้าง แล้วเป็นยังไงครับ เจ๊ง เราเคยเห็นกันมาแล้ว ทั้งร้านไก่ทอดจากเชียงใหม่ ข้าวซอยจากพะเยา ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรโบราณ ทุกคนคิดว่าของกูเด็ดกว่า เอ็ม เค แน่นอน ใช่ครับ วันแรกขายดี แต่เดือนที่สามเริ่มสะดุด เดือนที่ห้าพนักงานลาออก เดือนที่เก้าลูกค้าบ่น ปีเดียวเซ้งร้านครับ <sighs> พังเพราะไม่รู้ว่าของอร่อยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าคุณไม่มีระบบควบคุมให้มันอร่อยทุกครั้ง ร้านอื่นที่ล้มเป็นเพราะอะไร ร้านที่เป็นคู่แข่งของ เอ็ม เค ทำไมถึงล้มไป สุกี้ซิง ถูกแต่ไม่มีระบบหลังบ้าน แซบไฮโซ ทำหรูเกินลูกค้าไม่เข้าใจ โชคดีชาบู รีบขายแฟรนไชส์เร็วเกินไปก่อนที่จะสร้างระบบสุดท้ายไปเรียบร้อย ชาบูอินดี้คนอิ่มแต่ร้านไม่อิ่มทุนขาดสภาพคล่อง นี่ไม่ใช่แค่ร้านที่พ่ายแพ้ แต่มันคือร้านที่ตาย เพราะไม่รู้ว่าอยู่ในสงครามแบบไหน MK มีโรงงานกลาง ผักล้างมาตรฐานเดียวกันทุกถุง เนื้อหั่นจากโรงงานน้ำจิ้มปรุงสูตรเดียวกันทุกวัน MK ไม่พึ่งอารมณ์คนทำ แต่ MK พึ่งระบบเท่านั้น MK รอดได้เพราะอะไร โรงงานกลาง MK ไม่ให้พ่อครัว แต่ละสาขาทำเองนะครับ ทุกอย่างควบคุมจากส่วนกลาง อบรมพนักงานอบรมพนักงานระดับหุ่นยนต์ ยิ้มเหมือนกัน พูดเหมือนกัน เสิร์ฟเหมือนกัน วัฒนธรรมองค์กรก็เข้มแข็งพนักงานหลายคนอยู่กันมาเป็น สิบ ปี ไม่ใช่แค่ทำงาน แต่รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของ MK ไม่ได้แค่อยู่ในห้าง แต่ MK คิดเหมือนเป็นตัวห้างเองเลย MK รอดมาได้เพราะอะไร อ่ะ อันนี้สงสัยกันอีกแล้ว ระบบจัดซื้อ ระบบจัดเตรียม MK ไม่ได้เสิร์ฟแค่สุกี้ แต่เสิร์ฟระบบที่ใหญ่กว่าร้านร้อยร้านรวมกัน แค่เป็ดปักกิ่ง MK สั่งทั้งปีมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านตัว คิดง่ายๆคือวันละเกือบ สี่พันสองร้อย ตัวทั่วประเทศ เป็ดพวกนี้ไม่ได้เดินดุมๆมาจากตลาดเช้านะครับ แต่ถูกเลี้ยงมาในระบบฟาร์มปิด ควบคุมมาตรฐานตั้งแต่ไข่ยันคอหัก ผักสด MK ใช้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตันต่อปี เฉพาะผักกาดขาวก็ปาเข้าไปวันละ สามสิบ ตัน นั้นแปลว่า MK ต้องวางแผนการเพาะปลูกยาวกันเป็นปี ว่าจะต้องสั่งกับใครจากไร่ไหน จังหวัดไหนส่งมากี่โมง ล้างแบบไหน แพ็คยังไง แล้วร้านเล็กๆอย่างเราจะไปเดินตลาดเช้ายังหยิบผักยังไม่รู้เลยว่าจะได้คุณภาพแบบไหนเลย อันนี้แหละครับคือการควบคุมคุณภาพ MK มีศูนย์กระจายสินค้าและครัวกลางที่ใหญ่เทียบเท่าโรงงานอาหารสำเร็จรูป เนื้อหมู แบ่งเกรดหั่นล่วงหน้าเป็นพันๆกิโล กุ้งแกะล้างแช่เย็นด้วยระบบ เอช เอ ซี ซี พี น้ำจิ้มปรุงจากโรงงานกลางเป็นหมื่นลิตร แล้วจัดส่งวันต่อวัน พนักงานทุกสาขาจัดเรียงไม่ต้องคิด เพราะ MK ไม่ต้องการพ่อครัว MK ต้องการระบบที่เสิร์ฟได้เหมือนกันทุกครั้ง และนั่นแหละที่ทำให้ MK เป็นเจ้าเดียวที่เปิดสาขาเพิ่มได้โดยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสี่ยงเพราะระบบมันไปได้ก่อนร้านเปิดด้วยซ้ำแต่ก่อนจะเถียงกันเรื่องแพ้ชนะ ขอถามคุณก่อนว่า คุณเคยรู้ไหมว่า MK ล้มแบรนด์มาแล้วกี่ราย คนเปิดร้านมาใหม่ อาจจะถือหม้อร้อนๆเดินเข้าวง แต่ MK นี่คือคนที่ต้มคนอื่นมาแล้ว หกสิบ ปีครับ มาถึงตี๋น้อยโอ้โห เป็นร้านใหม่น่ารักไฟแรง แต่แรงไปบางทีมันอาจจะลวกตัวเองได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาเปิดหม้อดูว่าระหว่าง MK กับตี๋น้อย ใครกำลังจะระเบิดอันดับแรกเลยนะครับทำไมตี๋น้อยถึงมาแรง ถ้าพูดกันตรงๆตี๋น้อยคือหม้อแรงดันสูง จุดที่ตี๋น้อยเหนือกว่า MK ก็คือจุดแข็งที่ตี๋น้อย มีเหตุผลเดียวก็คือบุฟเฟ่ราคาเดียววัยรุ่นชอบง่ายคิดน้อย เปิดนอกห้าง เวลาขายยืดหยุ่นไม่ต้องรอห้างปิด ไม่จ่ายค่า จี พี กำไรรวม มันก็เลยเหลือเยอะกว่า ใช้อินฟลูเอนเซอร์ไวรัลเร็ว เข้าตลาดวัยรุ่นผ่านรีวิวทันใจ โต๊ะแน่น เปลี่ยนรอบเร็ว เก็บรอบได้เยอะลูกค้าเข้าไว ฟังดูดีนะครับ แต่จะรอดยาวไหม ต้องดูกันแล้ว MK จะเหนือกว่าตรงไหนคนชอบถามว่า MK ยังจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงยังอยู่ได้จนทุกวันนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอันนี้มาดูกันเลยนะครับว่ามาตรฐานของ MK กับตี๋น้อยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงรสชาติมาตรฐานให้คะแนนกันเลยนะครับตัวต่อตัวหมัดต่อหมัด MK เนี่ยได้เก้าเต็มสิบตี๋น้อยก็ได้เก้าเต็มสิบแม่ความมาตรฐานของรสชาติดูดีแต่ราคากับความควบราคากับความคุ้ม MK ได้เจ็ดเต็มสิบเอาตี๋น้อยแม่งได้สิบเต็มสิบเว้ยโอ้โหตี๋น้อยเอาถ้วยทองไปเลยอันนี้แล้วก็บรรยากาศในร้าน MK ได้เก้าเต็มสิบตี๋น้อยได้เก้าเต็มสิบเสมอกันและความสะดวกแล้วครับ MK ได้สิบเต็มสิบตี๋น้อยได้หกเต็มสิบแม่ติดขัดนิดหน่อยอันนี้ MK ก็ชนะไปเวลาเปิด MK เปิดเอ่อได้หกเต็มสิบส่วนตี๋น้อยแม่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบเต็มสิบเต็มเปี่ยมการตลาด MK ได้แปดเต็มสิบตี๋น้อยการตลาดเจ๋งกว่าเว้ยได้สิบเต็มสิบชนะไปโมเดลธุรกิจ MK ได้เจ็ดเต็มสิบตี๋น้อยนี่ได้สิบเต็มสิบศักยภาพระยะยาว MK ได้เก้าเต็มสิบตี๋น้อยนี่ยังน่าสงสัยอยู่ได้แปดเต็มสิบ MK ชนะไปสำหรับข้อนี้ความรักจากลูกค้า brand loyalty MK ได้เก้าเต็มสิบตี๋น้อยก็ได้เก้าเต็มสิบเสมอกันไปเท่ากับว่าจุดแข็งของ MK เนี่ยอยู่ที่ครัวกลางโรงงานควบคุมคุณภาพได้ทั่วประเทศวัตถุดิบพรีเมียมเป็ดเนื้อผักตรวจอย่างละเอียดเมนูนอกหม้อเป็ดย่างมีหยกติมซำอยู่ในห้างเดินผ่านก็เข้าได้ภาพลักษณ์ดีอยู่มานานปรับตัวทุกยุครู้จังหวะส่วนคะแนนที่ MK กับตี๋น้อยแข่งกันสุดท้ายแล้ว MK ได้แปดสิบสี่คะแนนตี๋น้อยได้แปดสิบแปดคะแนนเท่ากับว่าคะแนนเปรียบเทียบทุกมุมมองตี๋น้อยนี่เหนือกว่าเหลือแต่สายป่านกับสภาวะควบคุมตลาดเท่านั้น MK ไม่ใช่แบรนด์ที่เร็วที่สุดแต่เป็นแบรนด์ที่ไม่ตายง่ายๆถูกเลียนแบบได้แต่ไม่เคยถูกแทนที่อันนี้สำคัญแล้ว MK เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยศึกษามีแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับ MK ไม่ได้ลอยมาจากกระทะแต่ศึกษาแมคโดนัลล์ระบบเสิร์ฟอาหารที่ควบคุมคุณภาพได้ทุกสาขาศึกษาฮอตพอตจากจีนรวมคนไว้ที่โต๊ะเดียวกันกินกันเป็นพิธีศึกษาร้านญี่ปุ่นเรื่องวิจัยความสะอาดน้ำจิ้มนี้ต้องเป๊ะแล้ว MK ก็เอามาปรับเป็นเวอร์ชั่นไทยใส่เพลง MK MK เข้ามาอีกทีหนึ่งใครไม่เคยเต้นในร้าน MK ยกมือขึ้น <laughs> เคยเต้นกันทุกคนใช่ไหมแล้วร้านเล็กๆแบบพวกเราจะได้อะไรจากเรื่องราวของ MK กับตี๋น้อยนี้ MK ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปทำสุกี้ MK ไม่ได้บอกว่าคุณจะขายอะไรจงทำให้ลูกค้าเชื่อว่ามันจะดีเหมือนเดิมทุกครั้งตรงนี้แหละครับคือความสำคัญมีสูตรที่เป๊ะสร้างระบบที่ควบคุมได้ไม่ใช่ลุ้นไปวันๆคิดเผื่อวันคนงานลาออกวันขายดีวันไฟดับธุรกิจคือการจัดการกับสิ่งที่แปรปรวน MK คือ master ของเรื่องนี้แล้วร้านของคุณล่ะคุณมีระบบแบบ MK ไหมถ้าไม่มีคุณมั่นใจได้ยังไงว่าเดือนหน้าคุณยังขายดีอยู่ ผมลุงศักดิ์จะบอกทุกๆคนว่าเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าฟังกันจนเพลินๆจนลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์และเรามาพบกันอีกนะครับในคลิปต่อไปขอให้โชคดีกันทุกคนบาย